แอนนา วรินทร วสังหรือแอนนาทีวีพูลถูกตัดสินจำคุกกว่า หนึ่งร้อย ปีคดีกล่องสุ่ม แอนนา วรินทร วสังผู้สร้างชื่อเสียงโด่งดังจากการขายกล่องสุ่มปัจจุบันกำลังเผชิญกับโทษจำคุกมหาศาลกว่า หนึ่งร้อย ปีจากคดีกล่องสุ่มที่สร้างความเสียหายให้กับผู้เสียหายกว่า หนึ่งร้อยสิบเก้า รายเป็นเงินกว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทแอนนาถูกกล่าวหาในข้อหาฉ้อโกงประชาชนแม้เธอจะอ้างว่าไม่มีเจตนาฉ้อโกงและพยายามหาเงินคืนให้ผู้เสียหายบางส่วนแล้วก็ตามแต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นยากจะเยียวยาและคดีต่างๆที่ยังคงค้างอยู่อาจทำให้โทษจำคุกของเธอพุ่งสูงขึ้นไปถึงหลักพันปีตามที่คนสนิทอย่างโบกัสซุปตาได้ออกมาเปิดเผยการดำเนินคดีที่ ยาวนานและจำนวนผู้เสียหายที่มากมายสะท้อนถึงความเสียหายอย่างร้ายแรงที่เกิดขึ้นจากการกระทำของแอนนาและส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชนต่อธุรกิจออนไลน์อย่างมาก ประเด็นที่หนึ่งการตัดสินใจไม่ยื่นอุทธรณ์ของแอนนา แอนนาได้ตัดสินใจไม่ยื่นอุทธรณ์ต่อคำตัดสินยอมรับสภาพและรับโทษที่ศาลพิพากษาการตัดสินใจครั้งนี้อาจเกิดจากหลายปัจจัยทั้งความเหนื่อยล้าความสิ้นหวังหรือแม้กระทั่งการวางแผนล่วงหน้าบางมุมมองขององค์ชาวเน็ตเชื่อว่าการไม่ยื่นอุทธรณ์อาจเป็นการวางแผนเพื่อลดความซับซ้อนของคดีและอาจมีการเจรจาลับกับผู้มีอำนาจบางกลุ่มเพื่อแลกกับการลดโทษหรือการได้รับการอภัยโทษในอนาคตอย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงการคาดเดาและยังไม่มีหลักฐานใดๆมายืนยันแต่การตัดสินใจอย่างกระทันหันของแอนนาทำให้เกิดข้อสงสัยและการวิเคราะห์มากมายจากสาธารณชน ประเด็นที่สองชีวิตในเรือนจำและสภาพจิตใจของแอนนา โบกัสซุปตาคนสนิทได้เปิดเผยถึงสภาพชีวิตและสภาพจิตใจของแอนนาในระหว่างที่ถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำโดยระบุว่าแอนนาน้ำหนักลดละงอถึง สิบ กิโลกรัมและกำลังเผชิญกับภาวะซึมเศร้าต้องเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่องการใช้ชีวิตในเรือนจำที่เต็มไปด้วยความกดดันและความเครียดส่งผลกระทบอย่างมากต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตของแอนนาบางมุมมองของชาวเน็ตเชื่อว่านี่อาจเป็นเพียงการสร้างภาพเพื่อเรียกความเห็นใจจากสาธารณชนและอาจเป็นส่วนหนึ่งของแผนการเพื่อลดทอนความผิดที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงการคาดเดา และเราไม่ควรตัดสินใครจากเพียงข้อมูลที่ได้ยินมาแต่ควรให้ความสำคัญกับการปฏิบัติตัวของบุคคลนั้นๆมากกว่า ประเด็นอื่นๆจำนวนคดีที่ยังคงค้างอยู่อาจทำให้โทษจำคุกของแอนนาเพิ่มขึ้นอีกหลายร้อยหรือหลายพันปีซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากังวลอย่างยิ่ง ความเสียหายทางการเงินที่เกิดขึ้นกับผู้เสียหายเป็นจำนวนมหาศาลและยากที่จะได้รับการชดใช้คืนอย่างเต็มจำนวนแสดงให้เห็นถึงความร้ายแรงของคดีนี้ คดีของแอนนาเป็นตัวอย่างที่สำคัญที่เตือนให้ประชาชนระมัดระวังในการทำธุรกรรมออนไลน์และควรตรวจสอบความน่าเชื่อถือของผู้ขายอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการ สรุป คดีของแอนนาเป็นคดีที่สะท้อนให้เห็นถึงความเสี่ยงของการทำธุรกรรมออนไลน์และความสำคัญของการตรวจสอบความน่าเชื่อถือของผู้ขายการตัดสินใจไม่ยื่นอุทธรณ์ของแอนนายังคงเป็นปริศนาและยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวางในขณะเดียวกันสภาพจิตใจและสุขภาพของแอนนาก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงและควรได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม